เอาแล้วครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด
เถียงนาพระนคร
เถียงนาพระนครบ้านป้า บ้านป้ามึงดีไม่ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอะไรครับ
เซฟวันโกครับ
ตอนนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมใครครับ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมใครครับ ชื่ออะไรครับ
เหนือครับ
จากช่องอะไรครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับผมแล้วเรียนนี้มาทำอะไรครับ
อ่ามากับเพื่อน
ครับผมประมาณนี้นะผมความรู้ที่เราได้ในวันนี้นะผมก็ขอบคุณน้องเหนือมากนะครับผมที่มาเล่นในวันนี้นะครับขอบคุณครับแขกรับเชิญพิเศษครับผมครับครับครับ
ให้กูมาทำอะไรวะ
คือเนี่ยคือเรามาจอดรถตรงนี้แล้วก็พอ เข้ามาปุ๊บ ก็เจอร้าน ร้านอะไรไม่รู้เขียนอย่างเดียวคือเซฟวันเซฟวัน
กลัวแล้ว
นี้นี้เรียนเรียนที่ไหนนะครับ
เอ็นแบกค่ะ
ไม่รู้จักครับ
ที่วิไล
ผมผมก็อยากนั่งด้วยครับพี่นาย
ที่อะไรอ่ะเฮ้ยวันวันนี้หมดกี่บาทละ
ยี่สิบโอ้ย
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยเหรอ
ไอ้ดาวอ่ะจะ
เจ็บเจ็บ มามามาบ่อยไหมที่ไหนมาบ่อย
เพิ่งมาครับครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกในชีวิตเหรอ
ใช่ครับผมตื่นเต้นมาก
นั่งทานเมื่อกี้ถูกแล้ว
เออโอเค
ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยวะไอ้เหี้ยกูมีเพื่อนมันไปได้ไงวะเฮ้ยอันนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือหอยทอดจากเซฟวันนะครับประมาณนี้นะฮะ เป็นไงรสชาติเป็นไง
ยังไม่ได้กินครับ
อ๋อยังไม่ได้กินเหรอ
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ ตั้งสติไว้ครับใจเย็น
อุ้ย อันนี้นี่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทได้ประมาณนี้เลยอ่ะดูดิอุ้ยเยอะนะ
ของจริง
หนักนะ การหนัก
ไม่กลัวแล้ว
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่งครับนั่งนั่งครับ
สบายตายเขาติดแอร์มึงไม่เห็นเหรอเนี่ย
นั่งนั่งนี่ได้พี่
นั่งนั่ง
เอาไว้ก่อนครับผมชิว
พิธีกรช่องไหนช่องไหนครับ
ในช่องนี้ครับคนเดียวโอ้โห หนึ่งครับโอ้โห
คิวเท
นาทีมาเต็ม
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วคิวเทเอาบ้า
ยอดจริงครับตอนนี้
ใครไม่ค่อยชอบคิวเทโอป้านะใครพูด ใครพูดคิวเทโอป้า อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
กะละแมค่ะ
กี่บาท
ตะเกียบตก
เอ้าตะเกียบตกเอ้า ไหนไหนตกไหนตก
ตะเกียบมันเก่า
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
เฮ้ย
อ่าเช็ดก่อน
ของจริง
อ่า
ขอค่าตัวได้เปล่าติดกล้องอ่ะ ใช่ใช่ค่าตัวค่าตัวได้เปล่า
ได้ได้ได้
เออ ฮะ กลัวตี
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อคุณครับ
จากช่องไหนครับ
ไม่มีช่อง
อ๋อไม่มีช่องเหรอวันนี้มาทำอะไรครับ
มากินข้าวหาอะไรกิน
กินข้าวกับแฟนนะครับ
ยังไม่ได้แฟนคนคุย
ขอโอกาสแน่เด้อถ้าเธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ดี
แต่เราก็เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม ตอนนี้ตอนนี้จีบจีบกันยังไงใครใครจีบก่อน
ผม
จีบก่อนกับทักไปยังไงมีมีสูตรยังไงแบบให้ได้แบบสาว
ทักไปอ่ะ คือเพื่อนแนะนำมา
คือทักไปยังไงคือประโยคแรกทักไปไง
ทักครับ
ว้ายทักครับครับเพื่อนๆทักครับนะครับแค่เพื่อนๆพิมพ์ว่าทักครับเพื่อนๆจะได้สาวมานั่งกินกันตรงนี้แล้วนะเพื่อนๆทักครับนะครับ หยอกหยอกไง
กินได้พี่กินได้
กินเลย หวานไม่ได้ป้อนหวานไม่ได้ป้อนโอ้โหเป็นไงครับรสชาติอันนี้กี่บาทนะกล่องนี้
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทครับเพื่อนๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบหกลูกครับเพื่อนๆห้าสิบบาทนะครับที่ตลาดเซฟวันโกนะครับผมอย่าลืมมานะฮะ
เอากูมาทำอะไรวะ เอากูมาทำเหี้ยอะไรวะสรุป
ใครนะครับชื่ออะไรนะครับ
ยิมครับผม
ยิมทำอะไรครับ
ทำซี
เฮ้ยโอเคอย่าลืมไปกดติดตามนะครับ TikTok ติดตาม TikTok ติดตาม IG พวกเราให้ครบทุกคนกันด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะไอ้สัตว์ ปล่อยมัน อ้าวสวัสดีครับ อันนี้ขายอะไรแล้วพี่ ขายอะไรครับ ขายอะไรนะครับ
แมลงทอด
เฮ้ยขายแมลงทอดครับเพื่อนๆเอาอันนี้ครับอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ดักแด้
เฮ้ยดักแด้ครับเพื่อนครับกี่บาทครับ
สามสิบ
ว้ายสามสิบบาทนะครับเพื่อน
แล้วมึงเป็นไร ฮะ กูตบแม่งไอ้สัส
เอาเอาถุงหนึ่งครับถุงหนึ่ง
เอาเท่าไหร่ดีสามสิบ
เอาสามสิบบาทพอครับไม่มีตังค์นะตรงนี้ แมลงทอดครับแมลงทอดครับพี่ เอาเอาแมลงทอดแมลงทอด
ไม่เป็นไร
ไม่เอา
คนนี้คนนี้อยากออกกล้องคนนี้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 ครับคนนี้
ว่านะ
กินเลยพี่กินเลยอ่ะ เฮ้ยกินเร็วกินกินเร็วกินก่อนกินเร็ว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 เร็วเร็วเร็วกินกินดิ
เป็นไงครับรสชาติ
ไม่เคยกินเลยพี่
ไม่เคยกินเลยเหรอเป็นรสชาติที่อร่อยมากเลยใช่ไหม รสชาติที่อร่อยไหมครับ
พี่เอาเลยเอาเลย
สรุปก็คืออร่อยนะครับเพราะว่าแม่ค้าเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ลองชิมก่อนนะ อืมเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อนเลย
เอาไปเรื่องนี้
ไปนู่นแล้ว
เอา
ร้านนี่เสีย
พี่อย่าลืมมาคนนี้ออก ยูทูบ นะพี่
ครับ
อย่าลืมมา
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตัดเฮ้ย เอาไปเลยเดี๋ยวซื้อใหม่
เฮ้ยเฮ้ยรวยจัดแล้ว
คนนี้ดิเขาไม่ไหวแล้ว
รวยจัดแล้วรวยจัดแล้ว น้ำไหนแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ
อ่าถ้าแนะนำเนี่ยจะแนะนำเป็นพีชกับเอ้ยพีชกับพันครับ
พีชกับพันนะครับพีชกับพัน เอา เอานี่ครับ
นี่เบอร์รี่
ครับเบอร์รี่
เฮ้ยทำไมแหวกฉีกอ่ะ
ไปรอนี่ก็น่ากินแล้วเว้ยไหนวะเนี่ยเฮ้ยพี่อันนี้เท่าไหร่พี่ อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนั้นโชว์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายอะไรครับพี่
ถ่ายพี่นั่นแหละ
พี่ถ่ายอะไรนะ พี่ถ่ายได้ไงอ่ะพี่
อุ้ยโอ้โหได้เลยเนี่ยเต็มหน้าเลย
หมายถึงว่าผมได้เลยใช่ไหม
ใช่เลย
วิธีกินนะครับ
อีกสักแก้วเดี๋ยวกินไปเลยอ่ะ
แกะหลอด
เออแก้วเดียวไม่พอต้อง
เอาหลอดเสียบไว้ในแก้ว
เออแล้วก็ปาก
แล้วก็ดูดทุกคน
เฮ้ย
แล้วก็กลืนครับ ไม่ยากครับ
ไม่ยากครับ
ไอ้เฮ้ย
นี่แม่ไปไหนน้อง
แม่อยู่ที่ร้านนะ
เฮ้ยโดนได้อย่างเงี้ยแม่ไม่อยู่โดนแน่
มีสิบบาทป่ะ
โดนแน่
มีสิบบาทป่ะ
มีฮะ
เอามาเนี่ย
พี่จะถ่ายตั้งผม
เดี๋ยวพี่ขอสิบบาทหน่อยแล้ว แค่นั้นแหละ ได้แล้วไอ้เหี้ยกำไรไอ้เหี้ยแม่มาอีกเหรอแม่มาไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
มาค้นหาของกินครับ
ได้วันนี้หมดตังค์ไปกี่บาทแล้ว
ยังไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้ได้ไงเอาเลย ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
จากช่องไหนครับ
ฮะ
จากช่องไหนครับ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะไม่มี
ไม่มี อันนี้จากช่องไหนครับ
นี่โอ้นี่ไงกูต้องเล่นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ถ่ายถ่ายถ่าย จากช่องวันเดียว อุ้ย หนึ่งครับผม
ขออีกทีหนึ่งพี่ ขอบคุณนะครับ
ให้ให้บัตรเลยเข้าไปดูที่ โทรศัพท์มาเปิดยูทูบ ใครถามชื่อนะครับ สมมติมีคนถามชื่อ ช่องอะไรครับ
สวัสดีครับผมชอบรอแป๊บนึงนะ เล่นเพื่ออะไร
หลังจากที่พวกเราได้ทำการเดินตลาดเซฟวันโกไปนะครับ สิ่งแรกนะครับผมที่ตกใจเลยก็คือห้องน้ำชาย ห้องน้ำชายเนี่ยเปิดโล่งโจ้งอย่างนี้เลยนะครับ ใครเดินผ่านไปผ่านมานี่โอ้โห เห็นหมดเลย และสิ่งที่ประทับใจนะครับผมนั่นก็คือที่นั่งนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่ามีหลายโซนเลยนะ ถึงตลาดจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าที่นั่งเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของถังขยะที่เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจนะครับ ถังขยะเนี่ยเยอะมาก เยอะมากจริงๆ แล้วก็ที่จอดรถนะครับที่ค่อนข้างที่จะใหญ่กว้างกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม
เอานะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ที่พวกเราได้เดินตลาดนะครับผมก็บอกเลยนะครับว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่ดีมากนะครับเดินตั้งแต่สว่างยันมืดแล้วเนี่ยเฮีย ยัง ยังไม่เบื่อเลยเอาจริงๆก็เบื่อแล้ว ก็เลยกลับเนี่ยเนี่ยเป็นคลิปไปเนี่ย แล้วเพื่อน ตลาดนี้นะอย่าลืมมากันนะเพื่อนเซฟวันโกนะครับที่จอดรถค่อนข้างกว้างอาหารมีเต็มเลยเหมือนจะทำลายไอ้นี่ได้แล้วนะ
หนักหนัก อ๋อ อาหารหนัก
ไม่มึงเนี่ยหนัก
ทำลายอาถรรพ์
ใช่ครับ ส่วนวันนี้ครับเพื่อนๆขอบคุณมากที่รับชมนะครับ คลิปหน้าต่อไปพวกเราจะไปทำอะไรกันอย่าลืมติดตาม
ทำฟรีครับผม ไป